เขาเคยเป็นหมอผู้มั่งคั่ง แต่สุดท้ายต้องนอนป่วยอยู่บนเตียงไม้เก่า มีเพียงแม่ชราคอยดูแล นี่คือกรรมของหมอที่ไร้เมตตา เกียรติศักดิ์เด็กหนุ่มชาวชนบท ขยัน เรียนเก่ง แต่ยากจน กำพร้าพ่อ แม่ของเขาหาเช้ากินค่ำส่งเสียให้เรียนด้วยความหวังว่า ลูกจะได้ดิบได้ดี เป็นเจ้าคนนายคน กิตติศักดิ์เองก็ใฝ่ฝันอยากเป็นหมอ เพื่อช่วยรักษาคนในหมู่บ้าน วันหนึ่ง เขาสอบได้ทุนเรียนแพทย์ของรัฐ ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านดีใจ แม่บุญช่วยถึงกับร้องไห้ด้วยความภูมิใจในลูกชาย ปีแล้วปีเล่า จากเด็กหนุ่มบ้านนาได้กลายเป็นหมอเกียรติศักดิ์ แต่เมื่อได้สัมผัสเมืองใหญ่ เห็นเงินทองและชื่อเสียง ใจที่เคยอยากช่วยคน ค่อยๆ เปลี่ยนเป็น อยากรวย อยากเด่น อยากดัง เขาเริ่มเลือกรับเฉพาะคนไข้ที่มีฐานะ หมอไม่ว่างนะครับ คนไข้เยอะ ถ้าอยากรักษาไวต้องจ่ายเพิ่ม เมื่อมีเงินเก็บ เขาร่วมหุ้นเปิดคลินิกหรูใจกลางเมือง ทุกอย่างดูสมบูรณ์ แต่จิตใจเขากลับห่างไกลจากคำว่าแพทย์ไปทุกที เขามีรถหรู บ้านใหญ่ เข้าสังคมชั้นสูง คบแต่คนมีฐานะ ส่วนแม่บุญช่วยที่บ้านนอก เฝ้ารอด้วยความคิดถึง อยากให้ลูกกลับมาเยี่ยมบ้าง แต่เขาไม่เคยกลับ เพราะอายบ้านเก่า และกลัวคนจะรู้ว่าแม่ยังจน ไม่นาน หุ้นส่วนที่ไว้ใจกลับโกงเงินทั้งหมด คลินิกถูกฟ้องล้มละลาย หมอเกียรติศักดิ์หมดตัว แถมยังมีหนี้สิน ต้องขายบ้าน ขายรถ และในเวลาเดียวกัน เขาก็ล้มป่วยด้วยโรคร้าย เกียรติศักดิ์เดินเข้าโรงพยาบาลที่เคยทำงานเพื่อรักษาตัว แต่ไม่มีใครอยากช่วย เพราะไม่มีเงิน ไม่มีประกัน หมอที่ร่วมงานกันต่างหลบหน้าไม่อยากยุ่งเกี่ยว เมื่อหมดหนทาง เมืองใหญ่ไม่ใช่ที่ของเขาอีกต่อไป จึงตัดสินใจกลับบ้านเกิด แม่บุญช่วยดีใจ รีบต้อนรับด้วยน้ำตา จากหมอผู้มั่งคั่ง เขากลายเป็นคนไข้อนาถา นอนอยู่บนเตียงไม้เก่า มีเพียงพัดลมเล็กๆ ปลายเตียง แม่ชราคอยป้อนยา ป้อนข้าวทีละคำ บัดนี้ เขาเข้าใจแล้วว่า เงินซื้อชีวิตไม่ได้ ที่เคยเลือกรักษาแต่คนรวย วันนี้เขากลับไม่มีใครรักษาเลย